สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางประลงชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย หรือว่า เอเฟด ประจำเช้าวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News โดยราคายางผลกันชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมณระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คู่สัญญา โดยราคายางยังคงเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ตามเดิม โดย ราคายางนั้นมีแรงกดดันจากการที่ราคายางแผ่นดิบที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ได้ปรับตัวลดลง แล้วก็สอดคล้องกับราคาล่วงหน้าในตลาดชี้นำที่โตเกียว หรือว่าโตคอมที่ได้ปรับตัวลดลง ต่ำกว่าระดับ สองร้อยสี่สิบ เยนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่านักลงทุนในภาพรวมนั้นมีท่าทีระมัดระวังในการซื้อขาย เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวทำให้ความต้องการใช้ยางในอุตสาหกรรมยางล้อรถยนต์ปรับตัวลดลงตามไปด้วย ประกอบกับกระแสความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้น อาจจะชะลอมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน คิว อี ในปลายปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามประเด็นที่ว่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าเหนือระดับ สามสิบเอ็ด บาท และเงินเยนที่อ่อนค่าเหนือระดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เยน อีกทั้งราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ที่เคลื่อนไหวในระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ เดือนเหนือระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และสภาพอากาศในพื้นที่ปลูกยางของไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้ ยังคงประสบต่อภาวะฝนตกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีปัญหาน้ำท่วม ยังเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคายางในระยะนี้ไม่ปรับตัวลดลงมาก ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางในระยะสั้นก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ตามเดิม โดยเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาทตามลำดับ ยังคงรอเวลาต่อไปที่จะทะลุออกจากกรอบนี้ ซึ่งประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้นไว้ที่ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาทตามลำดับ โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ เจ็ดสิบแปด บาท มีแนวรับถัดมา มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาท จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ แปดสิบสาม บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ แปดสิบห้า บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่า ดัชนีในระยะสั้นนั้นยังคงเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ ในกรอบระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาทตามลำดับ จากที่กล่าวไปเป็นการสรุปรายงานการเคลื่อนไหวราคายางผลของชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟด ประจำเช้าวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News สวัสดีครับ
เอเฟก ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟด ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง